2เน็ตยังเก็บ
ไม่คุณลูกสาวมาเมื่อกี้แทงไม่ลงเลยอีดอก
อีเจเน็ตยังเก็บไปต่อ EP 2ค่ะ ความมั่นหน้าความทะเยอทะยานของอีเพชรยังไม่ลงสักลูกค่ะ
ว่าอีเพชรยังไม่ลงสักลูกเลย
อีเพชรยังไม่ลงสักลูกค่ะ แต่ความคุยอยู่บนดาวค่ะกูงง เตรียมตัวจ่ายหมดโต๊ะค่ะ
เมื่อกี้จะลงแล้วแหละอีดอก
บนดาวพลูโตอ่ะ
เออ อวยตัวเองเก่งอีดอกไม่ลงสักลูก
เออ
ละเลง
โอ้ย
โอ้ยังไม่ลงเนี่ย
เจเน็ตแทงกับอีเมลี
เดี๋ยวถ้าดำลงมึงแพ้เลยนะ
เออเออเต้นเออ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 
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกนี้เลิศเลิศเลิศ
เออ
จะมาเลิกเท่าลูกกูเหรอเขียวหนึ่ง
เขียวหนึ่งแล้ว
ได้
แต่ทำไมไม่ลงสักทีกูงงอีเพชร
ค่ะ
จะจ่อรูไว้ก่อนจ่อรูไว้ก่อนครึ่งชั่วโมงอีดอก
ความคุยอยู่บนดาวแต่เธอแทงแล้วไม่ลงสักลูกค่ะ
อีเพชรเสร็จอีเจเน็ตแน่
ดอกกินน้อง
เสร็จแน่นอนเพราะอีเจเน็ตเก็บ4แล้วค่ะ เจเน็ตไม่ได้มาเล่นๆค่ะ
เพชรซี่ได้สองโอ้ยโดนโอเค
เฮ้
ได้เวลาแล้วน้องเบียร์
เขาบอกว่าวันนี้5 ทุ่มจะหมดไป
ได้เวลาแล้วนะเบียร์ ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง บุญท่วมหัวลงหนึ่งมั่นแล้วหนึ่ง บุญท่วมหัวลงหนึ่งลูก
ลงแล้วหนึ่งลงได้ไงมีคนบอกว่าลงได้ไงคุณวีกิบอกลงได้ไง
สีแดงกับสีน้ำเงิน
เจเน็ตพร้อมค่ะ เจเน็ต4-5แล้วค่ะ
สีส้มสีน้ำเงินนะจ๊ะ
เอาอีกสีเหลืองอีกเจเน็ต กวาดหมดโต๊ะจะจบ
สีส้มสีฟ้าค่ะ
อย่ามาบ้าน
อุ้ยเกือบสีส้มสีฟ้านี่อย่าง อุ้ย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 
เจเน็ตเก็บค่ะ
ยากอยู่ ยากอยู่คุณสาว
ลงค่ะ
ไม่ลงค่ะบาบาร่
อุ้ย
วิ
า
ลด
จะรู้ไหนวะ
เกือบลงนะยะ
ไหนจอรูมึงยิ้ม
มันยิงไม่ได้ค่ะเชื่อเถอะ
แดงมีไปไงควายมันตันเหลือง
เออ
พี่เพชรบ่อยลงนี่บ่อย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 
บอยรถแตกบอยไปว่าอะไร
บ่อยไปว่าอะไร
อุ้ยอุ้ย
ดี
อุ้ยทำไมอย่างนั้นล่ะ
อีเจเน็ตเก็บค่ะ
ได้แค่เหลืองค่ะเดี๋ยวมั่นค่ะ
ศึกนี้เดิมพันนะคะ
เขาอาจจะมาตอกลูกนี้ไงเขามั่นไง เบียร์ดูดิ
ถ้าไม่ลงนะไปเกิดอีดอกลูก
เออไปเกิดใหม่เถอะอีดอกแพ้เขาเถอะว้าย ตายเถอะอีดอกโง่เวอร์เตรียมตัวจ่ายหมดโต๊ะเถอะค่ะกับข้าว
แม่ดาราค่ะ
ดารา
ตายแล้วไม่ลงนะคะสีม่วง
อะไรอ่ะ
อ่านแล้วสีอะไรดีอ่ะ
อ้าวก็จะไปรู้เขาเล่นไม่เป็น
มัน นี่ค่ะนี่ค่ะหน่อยๆลงนี่เลยอย่างโง่ค่ะ
ไหน
ก็ยิงมาหน่อยๆชิวๆมาตรงนี้มันก็ลงนี่โอ้ยอีโง่
แปลกนี่มันลูกอีเจเนตเขา
เอาหรอ
แม่กูโง่อีกแล้ว
ง่ายลูกเหลืองอ่ะ
บ่ายสองหมดโต๊ะตีสี่ เขาบอกว้ายเกือบลงอีกบ่ายสองหมดโต๊ะตีสี่
ไม่ได้หรอกลูกนี้มันตลก
พลอยกลัวค่ะนี่
ยอด
อีพลอยเริ่มกลัวแล้ว
ไม่เอาส้มเลยยะ
วะอีนี่ก็ไม่ลงเนาะเหมือนจะลงเนาะ
เล
อยาก
ย บ้านรู้
อยากแทง
เจอดิ
เออดูท่าอุ้ยดูท่าอีดอกดูท่าเออดูท่า
แม่บอกแล้วไม่ลง
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก
ท่าสวยแต่ไม่เคยลงสักลูกอีดอกกูงง
กูดูสเต็ปแล้วเหมือนจะลงแต่ไม่ลงนะจ๊ะ
กูดูสเต็ปแล้วท่าสวยเวอร์
เต็มนะคะ
ตาดีทีเร็วมาก
เออสุดๆเบียร์
อีดอกตีสี่นั่นหมดโต๊ะ
เออ
ได้แค่ส้มค่ะ
คิดว่าจะชนะไหมคะ
ชนะอยู่แล้วค่ะ
และเจเน็ตนำไป4 ลูกแล้วนะคะ อุ้ย5แล้วค่ะ
เลยอ่ะ
เจเน็ตมันลดอ่ะ
พี่เพชรบอกการล่าสัตว์ด้วยมือเปล่า
อีเจเน็ตกวาดหมดโต๊ะจบ
จะมากวาดโต๊ะสิเริ่มเอาจริงละ
เริ่มเอาจริง
ลูกเขียว
ต่อ EP 3เลยนะคะ